สวัสดีค่ะ
เราจะไปไหนกันครับวันนี้
เราจะไปน้ำ
เล่นน้ำเหรอ
เราจะไป ดูสัตว์น้ำแล้วเราก็จะไปเที่ยวทะเล
ทะเลที่ไหน บางแสน
บางแสนชลบุรี
พร้อมไปกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ Let's go
Let's go Let's go ทำไงฟัง Let's go
Let's go ว้าว
ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ ดูสิ
เราถึงข้างทาง
เราแวะ พาเด็กฉี่ก่อนค่ะ แล้วเด็กก็ใส่ใหญ่เลยค่ะ ฟังอร่อยไหมลูก เอาอีกไหม หมดอันนี้แล้วอิ่มไหม
อิ่ม
ฟางกินเสร็จแล้วเราก็จะลุยกันต่อแล้วนะคะ ตอนนี้เราฟางกินก่อนนะคะ มอมมากเลย
ฟังค่ะตอนนี้เราอยู่ไหนคะ เราอยู่ที่นี่
อยู่ที่
เราอยู่ที่นี่ นี่
เราเห็นอะไรแล้ว ตอนนี้เรามาถึงมาเห็นอะไรแล้ว
เราเห็นภูเขาเราเห็นภูเขากันนะคะ นี่ภูเขา เราเห็นภูเขา
ดูขาว
ใช่
เราใกล้ถึงหรือยัง
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วคะ
เราอยู่ ที่ไหนเราจำไม่ได้อ่ะ
ที่ไหนแล้วเนี่ยอ่านว่าไง
สถานีเลี้ยงสัตว์น้ำ
เรามาถึงกันหรือยัง
ถึงแล้วค่ะ
อ๋อ ปลาผีเสื้อปากยาวละเอียดอะไรเลยวะ ดูนี่ดูตัวอะไรนี่ ใบฟาง ไปไหนแล้ววิ่งไปทำไมล่ะจูงมือวะ ดูมันแมงกะพรุนสีเขียวนี่ วิ่งไปดูกับพี่ไม้สิวิ่งไปดูสิ ติดจมูกด้วย เอานิ้วใหญ่เข้าไปดิ ตัวมันเป็นเงี้ย
ของปลอม
นู่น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 ดูดูนู่น นี่ อันนี้เห็นมันกระยุบกระยุบเลยเนี่ย
เอ้ยป๊าป๊ามันเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ เห็นไหมนะ
เราไง แม่จะพูดต้องไป
อันนี้ที่ไม้กินเนี่ย นีโม่ในการ์ตูนน่ะ
มันมีของจริงด้วยเหรอ
นี่ไงของจริงนี่นีโม่เนี่ย ปลาอะไรเหมือนไดโนเสาร์เลย หน้าเหมือนไดโนเสาร์ไหม ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ อ่ะถ้าปลาเข้าไปอยู่ด้วย
แมงกะพรุน
ฮะ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนเหรอฟางบอกตัวอะไรนะคะ ฟางบอกตัวอะไรนะบอกใหม่สิ
ค่ะ
แมงกะพรุนเหรอ <laughs> ค่ะค่ะเดี๋ยว นี่จะรีบไปไหนเรายังเดินไม่ดูไม่ทั่วเลย เพราะมันอยู่เป็นน้ำเค็มมันอยู่ในทะเลลึกเลยนะ ไม่ใช่ มันคืออะไร
คือปลา มันเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
มันคืองูไม่รู้
มันคือปลาไหล
อะไรเฮ้ยมันเหมือนในการ์ตูนเลยที่มันเป็นการ์ตูนนะเนี่ย
ปลาไหลมอเล่ปลาไหลลาย
ปลาโอ
หนึ่ง
1 2 3
สามอันนั้นน่ะเหรอในนั้นน่ะเหรอแล้วในนั้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะใช่ไหมน่ะ
4ป๊าป๊าป๊ามันเป็นร้อยร้อยตัวเลย
โอ้โหเป็นพันแล้วมั้งเนี่ย
ป๊าป๊ารู้ไหมทำไมถึงมันเป็นสีขาวๆแบบนี้
ตัวอะไรอ่ะ
มันคือลูกหมาหนาม
ลูกม้าน้ำ
ใช่
ใช่เหรอพี่ไม้รู้ได้ยังไงอ่ะ
มานะ ก็หนูว่ารู้เพราะว่าหมาหนามมันจะมีท้องอยู่แล้วพอได้เวลาคลอดลูกอ่ะมันก็จะพูนออกมาเป็นลูกหมาน้ำแบบนี้เลยหนูก็เลยรู้
โอ้ อยู่ไหนตัวแม่มันอยู่ไหน
ไอ้รู้นั่นไงมันอยู่ตรงนั้น
นี่ไงตรงนั้นก็มีนะ
อันนี้คือเนี่ยนี่แม่
นี่ไงตัวนี้ไง
อันนี้แม่มันเนี่ยพ่อ อันนี้ลูก อันนี้พี่น้อง
ม้าน้ำหน้าตาเป็นไง
น้องเล็กสุด
ดูนั่นตัวนั้นเกาะอยู่ตรงต้นไม้ด้วยเห็นไหมเอาหางเกาะน่ะ
เห็นป๊าป๊ารู้ไหมอันนี้แม่ อันนี้คือพ่อ แล้วส่วนอันนี้คือพี่อันนี้คือน้อง
รู้ได้ไงอ่ะดูยังไงอ่ะ
ก็หนูดูจากตัว ปลาอะไรอ่ะ
ปลาปักเป้า
ปลาปักเป้า
เวลาโดนคนไปกวนมันปุ๊บมันจะพองตัวเองให้ใหญ่ได้เนี่ยดูนะพองตัวเบ้อเร่อเลย ฟางไปดูปลายักษ์จะปลาตัวใหญ่ล่ะ เนี่ยปลาทูที่ไม้ให้แมวกินนะ
ปลาทำไมถึงปลามันสบายจังที่พักก็ไม่ต้องจ่ายแถมยังมีบ้านอยู่อีก
นั่นนะสิ
ปลาดู
อะไรอ่ะ นู่นตัวนู้นตัวนู้น
ป๊าถ่ายคลิปให้หน่อย
ก็ถ่ายอยู่เนี่ย ต่อไปดิ อัดไว้ก่อน ไว้ค่อยไปตัดทีหลัง มาดูปลากิน ไปไม่ได้ ว้าวไม้พาดูอะไร หอยยักษ์เหรอหอยโข่ง
หอยที่เรากินหอยที่เรากิน
หอยสัง หอยสังแตก
อันนี้หอยที่เรากิน
อันนั้นน่ะหอยที่ไม้กินบ่อยๆเนี่ยหอยแมงภู่เนี่ย ที่ลุงมิตรขายเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มันอยู่แบบนี้ใช่ไหม
หนูกินได้
อ่ะดูสิ
พ่อหนูเห็นแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ไข่จระเข้
ฮิไหม ฟางอยู่นี่ ดูกระดูกเต่าเวลามันตายแล้วเนี่ยเห็นไหมกระดูกมันเนี่ย กระดูกมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยดูสิ ว้ายไดโนเสาร์วะเนี่ย
ไดโนเสาร์มันตายแล้ว
ตัวพยูน
นะ
หรือเงือก
ดูเจ็บจับ
มันเป็นเหมือนเงือกเนี่ย
จะนี่เธอ มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำดูจะชอบ
คืออะไร
นี่วาน
อันนี้อะไรโลมา
มีวานตัว ที่ฉัน
ว้ายตัวอะไรเอ่ย ปลาแสงอาทิตย์มาดูนี่ อ๋อทำอะไรกันนะโดนฉลามกินเหรอ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่พักกันใช่ไหม ไปได้ยัง หมายถึงว่าไปเล่นน้ำทะเล ใช่ไหมรักป่าป้า
โอเค รักกันเหมือนกันเลย
แม่ออกได้แล้วยังเหรอ ขี้เกียจนอนหายใจไม่ออก
นี่จะไปไหนกันคะเนี่ย จะไปเล่นน้ำแล้วเหรอคะ ไปกันไปไหนคะ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำอะไรอ่ะ
เล่นน้ำทะเล
เล่นน้ำทะเล โอเค let's go ไง ฟางทำอะไรอะคะ
ทำขนมให้ค่ะ
ทำขนมอะไรคะ
ทำข้าวค่ะ เจ๊ นี่ก็มีค่ะเดี๋ยวเอาแก้วไปล้าง ลงน้ำกัน
เอ้ย นี่ระวังลอยไปกับน้ำนะที่เอามาเล่นน่ะของเล่นน่ะครับ อายาเอ้า เห็นอย่างนั้นอ่ะ ตลกว่ะ
ยังไม่มาบ้านได้หนูขอซ้อมก่อน
เค็มไหม เค็มไหม
เย็น
เค็ม
ไม่ได้แล้วค่ะ
ไหนว่าไง
นี่ไปแบบ มาเล่นด้วยกันนะ
ป๊าลงไม่ได้หรอกแต่ป๊าต้องขับรถอีกนะ ป๊าได้เอาชุดมาด้วย
ไม่ฟังช่วยด้วย เกือบไปแล้วยัง
เกือบไปแล้วยางอ่ะ
ยังไง วันนี้เรากำลังไปเล่นน้ำทะเล ไม่ได้
ไปเล่นน้ำทะเลอ่ะ
เด็กเล่นก่อน
ฟางมาทางไหนทางนี้ เมื่อวานเราลืมถ่ายตอนเราไปกินสเต็กใช่ไหมไปไหนอะไร ลืมถ่ายเลยลืมรีวิวร้านสเต็กเลย ร้านสเต็กเป็นไงบ้างเมื่อวาน ใหญ่มากอร่อยไหม
อร่อย
เออฟางเมื่อวานสเต็กอร่อยไหม เล่นหนังเล่นดีกว่า
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารายการ
วันนี้ทำอะไรคะ
มาเล่นสนามเด็กเล่น
โอเค จะเอ๋สิ
จ้า
ลูกลิง
เย้ เย้เย้
แม่ฝาก
โอ้
เอ้ย เออ เออโอ้ยเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงสิ
ขอไม่ได้ตาหรอคะ
อะไรนะคะ
นักเอ็นจอกแบบนี้คือ
นักจิ้งจอกก็คือสุนัขจิ้งจอกเป็นหมาป่า ใช่ไหม ไม่ต้องมองปลาแล้ววิ่งมองข้างหน้าไปเลย
ที่จริงแล้วน้ำต้องขึ้นไปอีกนะ
ใช่นี่น้ำมันลงใช่ไหม
แต่ว่าน้ำมันลงมา
ไหนทรายขึ้นมาดูซิเป็นยังไงบ้าง
เป็นแบบนี้เราเหละเราสนุกดี
ไหนให้ไม้ลองไปไกลๆซิมันลึกแค่ไหน สนุกไหมลูก ทรายที่มันนิ่มๆไหม นิ่มมากเลยใช่ไหม โอ้ยต้องไปเช็คเอาท์ออกตอนเที่ยงเดี๋ยวต่อที่ไม้จะอาบน้ำกับฟางอีก กว่าจะง่องแก๊งกันอีก โอ้น้ำขึ้นมาถึงฟ้าฟางอีกแล้วโอ้ย ตายเลยฉันต้องย้ายอีกแล้ว <laughs> ทำหน้าเต็ง โอ้ยน้ำมาแล้วฟาง น้ำมาเร็วไหม
เร็วสิ
ย้ายทันไหมนั่นน่ะเต็มเลยโอ้
ยายยาย
ย้ายนะ พี่ไม้ขุดหาอะไรลูก
ขุดทำให้มันเป็นบ่อ
รอน้ำขึ้นมาเหรอ เก็บของอะ <laughs> เรียบร้อยแล้วยังคะ รอบนี้น้ำจะขึ้นมาถึงไหมคะ ไม่ถึงแน่ใจเหรอไม่ถึง ปะ ไปไหนกันคะเด็กๆ
แต่หนูอยากไปวัดก่อน
หาของกินก่อน
เราจะไปวัดด้วย ไปวัดเล็กโก้
โอ้โทรศัพท์ป้าตกกระเบอร์เลย นี่ไปไหนฟาง ไปไหนลูก
มีเด็กนั่งอยู่บนขา
อ๋อมีเด็กเกาะขาด้วย